นับถอยหลังอีกเพียง 4 วันสู่การเลือกตั้ง 8 กุมภาพันธ์ 2569 แต่ 14 จังหวัดภาคใต้กำลังลุกเป็นไฟ ไม่ใช่ด้วยอากาศ แต่ด้วยอุณหภูมิทางการเมืองที่พุ่งทะลุจุดเดือด เมื่อแบงค์เทาเริ่มสะพัดไปทั่วทุกหย่อมหญ้า ตั้งแต่ระนองจรดนราธิวาส ท่ามกลางยุทธการรุมกินโต๊ะของสี่ขั้วอำนาจ ฟ้า-น้ำเงิน-ส้ม-เขียว ที่หวังจะปักธงแย่งชิงเก้าอี้สสมากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองแดนใต้ เริ่มที่เจ้าถิ่นสีฟ้าประชาธิปัตย์ที่งานนี้ขุดไม้ตายสุดท้ายอย่างมาร์คฟีเวอร์มาสู้สุดตัว อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เดินสายทั่วปักษ์ใต้ช่วงโค้งสุดท้าย สร้างปรากฏการณ์คนฟังปราศัยทะลักเวที ที่นครศรีธรรมราช สงขลาและตรัง มียอดชมไลฟ์สด พีคสุดแตะ 100,000 คน ประกาศย้ำชัดว่า ประชาธิปัตย์คือสมบัติพ่อเฒ่า ที่คนใต้ต้องร่วมกันรักษา เพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรีคืนจากกลุ่มทุนที่พยายามใช้แบงค์เทามาซื้อใจ อภิสิทธิ์ประกาศชัดเจน พี่น้องครับ รับแบงค์เทามาได้ แต่อย่าขายอุดมการณ์ ครั้งนี้เรามาสู้กับอำนาจเงินมหาศาล เพื่อเอาสมบัติพ่อเฒ่าของเรากลับมาดูแลคนใต้เหมือนเดิม ขณะที่พรรคสีน้ำเงินอย่างภูมิใจไทย ยังคงรักษาฐานที่มั่นเดิมอย่างเหนียวแน่น ด้วยยุทธศาสตร์เครือข่ายท้องถิ่น และทรัพยากรที่พร้อมสรรพหวังตอกย้ำภาพพรรคที่พูดแล้วทำเพื่อขยายพื้นที่ในด้ามขวาน ส่วนพรรคกล้าธรรมสีเขียวเข้ม ภายใต้การนำของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า และนางนฤมลภิญโญสินวัฒน์ ก็แรงไม่แพ้กัน ประกาศกร้าวกลางเวทีปักษ์ใต้ว่า ไม่ขายฝันแต่ทำจริง กลายเป็นก้างขวางคอชิ้นใหญ่ที่ทำให้พรรคดั้งเดิมต้องหนาวหนาวร้อนร้อนๆข้ามมาที่พรรคสีส้มอย่างพรรคประชาชน ที่รอบนี้หวังใช้กลยุทธ์ป่าล้อมเมือง ปลุกกระแสคนรุ่นใหม่และคนชั้นกลาง โดยเฉพาะจังหวัดสงขลาเขต 2 ที่ส่งหมอสุพัฒน์ลงชิงชัย งานนี้พรรคส้มดึงคะแนนสงสาร จากกรณีหมอนักสู้ถูกปลดออกจากราชการ มาเป็นจุดขายว่านี่คือการกลั่นแกล้งทางการเมือง เพื่อหวังปลุกพลังประชาชนให้มาปกป้องคนกล้า และหวังปักธงไข่แดงในพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญให้ได้ ภายใต้ความวุ่นวายของแบงค์เทาที่สะพัดจนน่าเป็นห่วง และเสียงปราศัยที่สาดโคลนใส่กันนัวเนีย สุดท้ายแล้วหัวใจของคนใต้ 14 จังหวัด จะยังคงเลือกอุดมการณ์ที่ผูกพันกับพรรคเดิม จะเลือกความเปลี่ยนแปลงของคนรุ่นใหม่ หรือจะยอมรับความจริงใจของพรรคที่ลงมือทำจริง 8 กุมภาพันธ์นี้ คือวันตัดสินว่าปักษ์ใต้บ้านเราจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรบ้าง